นิทานก่อนนอน ตอน ไก่ชนของอาเหวิน ถ้าพูดถึงไก่ชนที่มีฝีไม้ลายมือที่ดี และเอาชนะไก่ชนจากที่อื่นได้อย่างขาดลอยแล้ว ก็คงจะไม่มีใครในตอนนั้นไม่กล่าวถึงไก่ชนของอาเหวินเลย เพราะไก่ชนของอาเหวินนั้นเป็นไก่ชนที่แข็งแกร่ง และมีฝีมือในการชนมาก มีอยู่คราวหนึ่ง อาเหวินนั้นได้เพาะพันธุ์ไก่ชนมาได้ตัวหนึ่ง ซึ่งเขาก็ได้เลี้ยงดูฟูมฟักมาเป็นอย่างดี ฝึกให้มันกล้าแข็งและให้กินอาหารที่ดี และบำรุงสุขภาพของมัน แน่นอนว่าเพื่อนๆ หรือว่าคนใกล้ชิดของเขา ก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่กันหนอที่จะถึงเวลาที่ไก่ชนตัวนั้นจะได้ลงสังเวียนตีไก่เสียที วันหนึ่งเพื่อนของอาเหวินนั้น อดรนทนไม่ไหว มาหาอาเหวินถึงที่บ้าน เพื่อสอบถามเกี่ยวกับไก่ชนตัวนั้นของเขา อาเหวินไก่ชนตัวนี้สุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง ตัวนี้หรอ ยอดเยี่ยม กว่าที่ข้าเคยมีมาก่อนเลยล่ะ สุขภาพดีแถมยังแข็งแกร่งอีกต่างหาก อาเหวินกล่าว ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว เมื่อไหร่ถึงจะให้มันไปตีกับตัวอื่นเสียทีล่ะ เพื่อนของอาเหวินเอ่ยถามต่อ ยังหรอก ยังไม่ถึงเวลา แม้จะมีสุขภาพที่แข็งแรง แต่ตอนนี้มันยังคึกคะนองอยู่มากทีเดียว อาเหวินกล่าว พอเวลาผ่านไปสักอาทิตย์ เพื่อนของอาเหวินคนเดิมก็อดรนทนไม่ไหว ไปถามกับอาเหวินอีก ตอนนั้นมันก็ไม่คึกคะนองแล้วนี่ แล้วเหตุใด เจ้าจึงไม่นำมันไปลงแข่งตีกับตัวอื่นอีกล่ะ ยังหรอกสหาย ตอนนี้แค่มันเห็นเงาของไก่ตัวอื่น มันก็คึกคะนอง มันยังไม่พร้อมสำหรับการแข่ง อาเหวินกล่าว เมื่อเวลาผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์ เพื่อนของเขาซึ่งอยากจะเห็นไก่ตัวที่ดีที่สุดของอาเหวินมองทุกๆอย่างลงตีก็ได้ไปไต่ถามเพื่อนของเขาอีก และอาเหวินก็กล่าวตอบกลับมาอีกว่า ใจเย็นๆสหาย ตอนนี้มันคึกคะนอง อวดตัว ข้าจะต้องฝึกมันอีกนิดหน่อย หลังจากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์ สหายของอาเหวินก็ไปถามอีก คราวนี้อาเหวินตอบกับสหายของเขาว่า เอาสิ ไก่ชนของข้าพร้อมแล้วล่ะ มันยืนนิ่งๆ แม้ว่าจะเห็นไก่ตัวผู้ตัวอื่นผ่านก็ตาม เมื่ออาเหวินกล่าวเช่นนั้น เขากับสหายก็อุ้มไก่ไปที่สนามประลองทันที และทันทีที่วางไก่ลงในสนาม ไก่ตัวอื่นที่พองชนนั้นก็กลัวไก่ตัวนี้ของอาเหวินนัก เพราะว่ามันนิ่งและไม่แสดงอะไร และในที่สุดไก่ชนของอาเหวินก็ได้รับชัยชนะทุกครั้งไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ไม่ฮึกเหิมจนอยากจะเอาชนะเพียงอย่างเดียว ย่อมบังจุดอ่อนที่ตนมีได้มีทั้งหมดได้